いらっしゃいませ。
こんばんは皆さんสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้เรามาอาหารศัพท์ญี่ปุ่นกับช่างจิตรน Ichiki Aseru กันอีกแล้วนะครับผมแป๊บๆนี้ก็กลางเดือนแล้วเนาะพฤศจิกานะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเนื้อหาของ EP สามสิบสาม เนื้อหา EP สามสิบสามนะครับผมโอเคเป็นเนื้อหาเรื่องของสัตว์เลี้ยงผู้น่ารักนะครับผมเพราะหลายๆคนรอ part นี้อยู่ นะครับผมเราจะพูดถึงชื่อสัตว์แต่ละอย่างยังไงอ่ะวันนี้มีหลายๆตัวโผล่มาแน่นอนนะครับผมโอเคแต่ก่อนอื่นแหล่งข้อมูลของเราวันนี้นะครับผมมาจากเว็บไซต์ facebook dot com slash เอ้ยไม่ใช่ slash <laughs> facebook dot com เพจเพจสนุกกับภาษาญี่ปุ่น facebook dot com เพจ sunny everyday ภาษาญี่ปุ่นง่ายๆ facebook dot com เพจ beam sensei facebook dot com เพจ nandomo japan โอ้โห Facebook สี่ที่เลยนะเนี่ยสี่เพจเลยอะ koilang dot tufs dot ac dot jp site dot google dot com นะครับผม user jabss แปดศูนย์หนึ่งหนึ่ง waseda dot ac dot th น่าจะชื่อนี้นะโอเค โอ้หลายหลายที่อยู่เหมือนกันนะโอเคเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูบทสนทนากันก่อนนะครับผมฮานะ家でペットを飼っていますか？
はい、家でペットを飼っています。どうして？
私は猫をあげたい。
かわいい。でも、私の家には犬がいます。
おじ、じゃあ、私は猫を返します。
ごめんなさい、猫ちゃん。にゃー。
โอเค โอ้น่าสงสารน้องอ่ะ น้องน่าจะเป็นแมวหลงทางมาไหมคาโอรุคาโอรุไม่ยอมพูดถึงด้วยว่าแมวตัวนี้มาจากไหนอ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดู ทวนบทสนทนากันอีกสักทีหนึ่งนะครับผม อ่าเริ่มต้นจากคาโอรุที่บอกว่าฮานะ家でペットを飼っていますかฮานะบ้านของเธอมีสัตว์เลี้ยงไหม
はい、家でペットを飼っています。どうして？
มีมีบ้านฉันมีสัตว์เลี้ยงทำไมหรอ私は猫をあげたいฉันอยากให้แมวกับเธอน่ะ
かわいい。でも、私の家には犬がいます。
น่ารักจังแต่ว่าบ้านฉันเลี้ยงสุนัขน่ะ โอชิจา วาตาชิวะเนโกโวไคชิมัส เสียใจจัง งั้นเดี๋ยวฉันเอาไปคืนที่เดิมก่อนนะ
ごめんなさい、猫ちゃん。にゃー。
ขอโทษนะเจ้าแมว เหมียว มีการร้องน่ารักน่ารักไว้ด้วยนะ และเจ้าแมวก็จากเราไป บ๊ายบาย <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับผมวันนี้มา โอเค เราเข้าสู่เนื้อหาจานหลักกันเลยดีกว่านะครับผม เนื้อหาจานหลักวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของสัตว์เลี้ยงนั่นเอง สัตว์เลี้ยงวันนี้นะครับผม เราจะมาพูดถึงสัตว์เลี้ยงที่คนไทยมักเลี้ยงกัน มารู้จักกันว่า แต่ละตัวชื่ออะไรกันบ้างนะครับผม ตัวแรก นี่เลย เจ้านี่ก็คือเจ้าแมว ภาษาญี่ปุ่นคือเนโกะ แมวเหมียวนั่นเองนะครับผม ตัวต่อมา โอ้โห หมาสลอเชียว นี่คือน้องหมาหรืออินุ อินุคือสุนัขนั่นเองนะครับผม โอเค ตัวต่อไปนะครับผม ตัวที่สาม อุ้ย อันนี้น้องปลานี่เอง น้องปลาภาษาญี่ปุ่นคือซากานะนะครับผม ปลา ตัวที่สี่ เจ้านกนะครับผม นกก็คือโทริ โทริคือนก ทีนี้ตัวที่ห้า อันนี้คือไก่ ไก่จะคล้ายๆกับนก ก็เลยจะมีคำว่านกอยู่ในคำก็คือนิวะโทริ นะครับผม แปลว่าไก่ หรือ chicken chicken นี่ก็คือ chicken นั่นแหละ เป็นคำทับศัพท์เนาะ แปลว่าไก่นะครับผม ตัวที่หก <laughs> อันนี้น่ารัก อันนี้คืออาฮิรุ หรือเป็ดนั่นเองนะครับผม ถึงแม้จะเขียนเป็นตัวคาตาคานะแต่ แต่ไม่ได้ แต่ลองไปหาดูก็ไม่มีความหมายนะครับเนี่ย ถ้า ถ้าแบบไปทับศัพท์ภาษาอังกฤษอะ อาฮิรุนี่ไม่มีนะครับผม มันคือ มันคือคำ คำญี่ปุ่นนั่นแหละ แต่เขาเขียนด้วยคาตาคานะเฉยๆ ตัวต่อมา เอ้ย อันนี้น่ารัก อันนี้คือแฮมสเตอร์ ก็คือแฮมูสตานะครับผม ก็คือแฮมสเตอร์แหละ เป็นคำทับศัพท์เลย อันนี้ชัดเจนมาก แฮมสเตอร์ นะครับผม แล้วก็ โอ้ย น้องกระต่าย อันนี้ก็มีคนเลี้ยงบ่อยอยู่นะ เลี้ยงเยอะอยู่ ก็คืออุซากิ อุซากิคือกระต่ายนะครับผม แล้วก็มันมีอีกสักตัวหนึ่งที่คนไทยไม่ค่อยนิยมเลี้ยงหรอก แต่ว่าผมเคยเห็นคนเลี้ยง ก็คือ แฮ่ มีใครกลัวงูไหมครับ งู ภาษาญี่ปุ่นคือ เฮบิ เฮบิ คืองูนะครับผม เอาจริงมันน่า มันน่ากลัวนะ เอาจริงๆมันน่ากลัวมากเลย แต่ว่าหลายๆคนก็ ก็เลี้ยงแล้วก็แบบอยู่กับมันได้ดีเนาะ เออ เอาจริงก็น่ารักหรอก โอเค ขนมหวานเพิ่มเติมวันนี้ครับผม เราจะมาพูดถึงเรื่องของคำคุณศัพท์กัน คำคุณศัพท์คืออะไร คำคุณศัพท์คือคำที่ใช้ขยายคำนามหรือคำสรรพนามนั่นเองนะผม โดยที่คำเนี่ยจะใช้ในการอธิบายลักษณะของคำ คำเนี้ยให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับผม โดยที่จะใช้รูปแบบก็คือคำคุณศัพท์ตามด้วยคำนามหรือคำนามนั่นเองนะครับผม อ่ะ ยกตัวอย่างคำคุณศัพท์ที่เราน่าจะ ที่เราควรจะรู้จักกันสักนิดหนึ่งเนาะก็อย่างเช่น คาวาอิคาวาอิก็คือน่ารักหรือสวยนะครับผมตัวอย่างคำนี้จะเขียนด้วยฮิรางานะอย่างเดียวนะคาจิจะไม่ค่อยเขียนแต่ว่า จะเอาคาจิมาด้วยก็ได้ไม่ต่างกันนะครับผม โอกิโอกิก็คือใหญ่ นะครับผม ชิไซ ชิไซก็คือเล็ก จะบอกว่าคำพวกนี้นี่ไม่ได้ผมมาในบทสนทนาเลยนะแต่ว่าผมเอาหยิบมาด้วยนะครับผม อีอี อันนี้ออกเสียงยากลากยาวแล้วคืออีก็คือดีแล้วก็วารุยก็คือเลวก็คือไม่ดีนั่นแหละเอาง่ายๆนะครับผมโดยถ้าสังเกตนะครับผมคำทั้งหมดตรงเนี้ย จะเป็นคำคุณสมบัติรูปอี ถามว่าทำไมเป็นรูปอีก็คือมันลงท้ายด้วยตัวอีนั่นเองลงท้ายตัวอีในรูปของคันจิอะนะ คือมีคันจิแล้วอะแต่ว่ามีตัวอีต่อท้ายนี่คือคำคุณสมบัติรูปอีนะครับผม ทีนี้ คำคุณสมบัติรูปอีตัวนี้เนี่ยมันก็จะลงท้ายด้วยตัวอียกเว้นมีสองคำที่ไม่ลงท้ายด้วยอี ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ มีสองคำที่ลงท้ายด้วยอีแต่ไม่ใช่รูปอีก็คือ คิเรอิกับ ยูเมะ ยูเมอิ นะครับผม ถามว่าทำไมมันถึงไม่ลงท้ายตัวอีก็เพราะว่ามันตัวอีไม่ได้อยู่ในแถบคันจิไงแต่ตัวอีอยู่ในแถบของตัวคำอ่านด้านบนนะครับผม กลุ่มที่ไม่ใช่คำคุณสมบัติรูปอี จะเป็นคำคุณสมบัติรูปนะนะครับผม เอาง่ายๆเลยครับคุณสมบัติมีสองแบบลงท้ายด้วยอีคือรูปอีถ้าไม่ลงท้ายด้วยอีคือรูปนะ มีสองแบบซึ่งสองแบบเนี้ยมันจะมีผลต่อการไปผันประโยคเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวผมจะมาพูดต่อนะผมวันนี้จำเป็นต้องพูดแค่นี้ก่อนเดี๋ยว part หน้า อี พี หน้าค่อยว่ากันนะครับผม โอเค มาเช็คบิลคำศัพท์กันสักนิดนึงนะครับผมวันนี้มีคำอะไรกันบ้างคำแรกอิเยบ้าน คัตเตะเก็บไว้ โดชเตะทำไมหรือยังไงซึ่งคำนี้เราเคยพูดกันไปก่อนอันนี้แล้วว่ามันแปลว่าอย่างไรได้ด้วยนะครับผม ยังไงอะไรเงี้ยอ่ะอาเกไตอยากให้ โอชิก็คือเสียใจไคชิมัสกลับ เนโกะแมวอินุสุนัข ซากานะปลาโทรินก นิวาโทริหรือ chicken ก็คือไก่ อาบิรุอาฮิรุอ่ะคือเป็ด แฮมสเตอร์แฮมสเตอร์ อุซากิกระต่าย เฮบิงู คาวาอิก็คือน่ารักหรือสวย โอกิก็คือใหญ่ ชิไซ ชิไซก็คือเล็กนะครับผมนะครับก็ใหญ่อีดี วารุยเลวหรือไม่ดี คิเรอิสวยหรือสะอาดแล้วก็ยูเมะก็คือมีชื่อเสียงยูเมะ นะครับผมโอเค วันนี้โอ้คำศัพท์เยอะอีกแล้วนะครับผมไล่กันตอนนี้น่าจะคำศัพท์เกิน ห้าหกร้อย คำแล้วนะเอาจริงๆเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมต้องหา list สักครั้งนึงแหละว่าคำศัพท์ที่เราเคยมาทั้งหมดอ่ะมีอะไรบ้างนะครับผม อี พี สามสิบสี่ อี พี หน้าเราจะมาสู่เรื่องของร้านสะดวกซื้อ เอาสิจะเป็นยังไงกันบ้างนะแต่ที่แน่ๆก็คือหากผู้คนนะครับที่อยากได้ไฟล์นำเสนอวันนี้ก็ดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมผมทิ้งลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วไปดาวน์โหลดกันได้นะครับผม หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบในคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปถัดไปกันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วผมก็กล่าวคำว่าซาโยนารา